คนไทยพลัดถิ่นหมายถึง บุคคลเชื้อสายไทยที่ต้องตกอยู่ในบังคับของประเทศอื่น โดยเหตุของการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยในอดีต และเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้ถือสัญชาติของต่างประเทศ โดยได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นเวลานาน และได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎรแล้ว หรือมีลักษณะอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
ผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ทักษิณสำรวนนะคะเครือข่ายคนไทยพลัดถิ่นค่ะจะพาเราทัวร์นะคะไปดูวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นอยู่ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดแห่งนี้นะคะพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นมีประมาณกี่กี่ร้อยคนคะที่เนี่ย
ที่หมู่หนึ่งตำบลหาดเล็กนี่น่าจะมีอยู่สักประมาณสอง สองร้อยกว่าคนถึงสามร้อยคนครับน่าจะมีอยู่สองเฉพาะหมู่หนึ่งนะครับเฉพาะหมู่
สองร้อยกว่าคนนะ เฉพาะหมู่หนึ่งคือที่นี่
ครับคือที่นี่
ค่ะนะคะก็มีอาชีพประมงนะคะ
ครับประมงส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ค้าขายอาจจะมีบางส่วนที่ทำงานรับจ้างทั่วไปคือเรือนี่ส่วนส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นของ กลุ่มคนไทยพลัดถิ่นส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นของคนที่ถือสัญชาติไทยนะครับ
อืม
คือเป็นคนของคือเป็นคนไทยนั่นแหละ แต่ทีนี้ว่าทุกคนก็อยู่แล้วก็หากินเอื้ออาทรซึ่งกันและกันก็อยู่กันอย่างแบบนี้ครับ
ซึ่งเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนไทยแต่ด้วยการก็หลักเขตแดนนะคะหลักเขตแดนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้เราความเป็นคนไทยของเราเนี่ยก็
ครับใช่ครับ ครับ เสียนะเสียไป
ได้เสียไปนะคะก็เรียกว่าอยู่แบบเรียบง่ายปัญหาส่วนใหญ่นี่มีบ้างไหมคะปัญหาส่วนใหญ่ที่นี่ของของกลุ่มคนไทยพลัดถิ่นตรงนี้นะคะ
ครับ ก็ปัญหาส่วนใหญ่ของของพวกเราที่นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องเอ่อ การศึกษานะครับในระดับการศึกษา คือเอ่อมีหลายครอบครัวที่พอจะมีฐานะดีหน่อยก็อาจจะอยากให้ลูกเรียนสูงๆนะครับ
อืม
แต่พอเรียนมาแล้วเอ่อเข้าทำงาน ในสาขาอาชีพที่ตนเรียนมาไม่ได้เพราะว่าทาง ทางโรงงานนั้นหรือบริษัทนั้นๆอาจจะ อาจจะขอดูเอกสารส่วนตัวซึ่งก็คือบัตรประชาชนนั่นเอง
บัตรประชาชนไม่มี
ครับเมื่อไม่มีก็อาจจะจะต้องลดเกรดลงไปไปทำงานในในระดับที่ต่ำลงไป หรือบางคนอาจจะเรียนมาเก่งเรียนดีแต่เข้าทำงานแล้วไม่ได้ไม่ได้อัตราตามตามตามสาขาวิชาที่ตัวเองเรียนมานะครับอันนี้คือปัญหาที่ที่พวกพี่น้องหรือว่าเครือข่ายหรือแม้แต่นักวิชาการบางท่านที่พยายามที่จะออกมากระตุ้นแล้วก็ช่วยเหลือเพราะกลุ่มคนนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพนะครับศักยภาพในการดำรงอยู่ในการที่จะทำงาน
อืม ทำงานมีความรับผิดชอบ
ครับเพราะมีความรู้มีความสามารถแต่ส่วนปัญหาอื่นๆเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาเล็กๆมากกว่าน่าจะเป็นเรื่องการจดทะเบียนสมรสการแจ้งเกิดการแจ้งตายหรือการ
ค่ะ
สิทธิครอบครองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ที่ที่ลองลองลงมาคืออาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะจริงๆแล้ว จะอยู่อย่างไรก็ได้ขอให้มีความสุขและมีความเป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่าๆกับมนุษย์คนอื่นๆแค่นั้นก็พอใจแล้วครับ
มาถึงบ้านนะคะ คนไทยของเราเนี่ยก็ไม่แล้งน้ำใจนะคะ มาถึงกำลังหิวหิวพอดีเลย พี่เขายกกับข้าวมาละนะคะ นี่คือน้ำใจของพวกเรานะพี่ทักษิณเนาะนะคะ
ครับผมครับ
ดีใจไหมวันนี้เขาจะเนี่ยเขาเป็นเอ่อมีส่วนร่วมในการออกพรบแล้วเราก็จะได้สัญชาติไทยกันเนี่ยกันแล้ว ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจอย่างนี้ที่บอกไม่ถูกแล้ว
ดีใจมากๆเลย
อ่ะ
ถ้าได้เราดีใจบอกไม่ถูกแล้วเราอยู่อย่างนี้มานาน
อ่าดีใจต้องพูดไม่
บ้านนี่ยังเป็นทั้งเชื่อของลูกเขยเลย แต่ลูกเขยก็เป็นคนไทยเรามีสิทธิ์ทำอะไรได้อะคุณว่าเราจะไปซื้อรถเครื่องอะไร
และหลังจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ความเป็นคนไทยสมบูรณ์แบบลูกหลานเรามีกี่คนลูกหลานบ้านเรา
ลูกมีสี่คนครับ
มีสี่คนเรียนหนังสือจบแล้ว
จบมหกคนมสามคน
แล้วไปทำงานที่ไหนยังไงคะ
เป็นเหมียนขายเหล็กให้เขา
เสมียน
ก่อนที่พรบตัวนี้จะออกเนี่ยนะคะความลำบากนะคะชีวิตก่อนหน้านั้นมันจะเป็นยังไงคิดว่าก่อนหน้านั้นมันลำบากไงบางทีคุณผู้ชมเนี่ยเขานึกไม่ออกนะ
ครับ
นะเขานึกไม่ออกว่าเขาพวกเรานี่ลำบากยังไง
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
อยากอยากให้เล่าให้ฟัง
เขาเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอาจจะไม่เคยสัมผัสชีวิตแบบนี้อาจจะไม่รู้ว่าชีวิตมันเป็นยังไง
อืม
เอ่อได้ผลได้รับ
กับอีแค่บัตรประชาชนบางคนเออ
ครับแค่แค่บัตรประชาชนใบหนึ่งมันจะส่งผลกระทบอะไรนักหนาให้กับชีวิต
อืม
แต่
บางครั้งเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ต้องพึ่งเข้ากันนะพอเราอยู่อย่างเงี้ยต้องพึ่งเขา
ให้ อืม
ไม่ได้ไปซื้อเรือมาลำก็แล้วต้องเอาหลานไปเลย
อืม
เอาลูกของพี่สาวไปเขาเป็นคนไทยเป็นเป็นคนไทยอ่ะเราต้องเอาเขาไป
อืม อืม
มันก็มันลำบาก <laughs> ต้องไปโอ้ไปโอนชื่อถึงลำงอบนู่นน่ะต้องเอาเขาไปดูแล้วลูกมันก็
เขาจะโกงเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
เหล็กอะไรก็เหล็กเนี่ยเราไปเอาคนที่เราไม่รู้จักเลยมันก็ไม่ได้
อืม
วันแรกถ้าได้บัตรประชาชนนี่จะไปทำอะไรยายจะไปทำอะไรจะทำอะไรอะจะทำอะไรวันแรกที่บัตรประชาชนยายได้บัตรประชาชนออกมาไปทำบุญไปตักบาตรไปทำอะไรไหม
อ่า ไปทำบุญทำบาตร
ก็มีนะทำบุญก็ครั้งแรกเลยต้องทำบุญ
เออ แล้วก็ทำได้ เผื่อว่าเจ็บป่วยอะไรเงี้ยเราก็ได้บัตรน่าจะได้ก็ดีอ่ะ
เผื่อเจ็บป่วยจะได้ไปใช้สิทธิ์สามสิบบาท
อ่าอ่า
อืมอืม
นะคะได้เบี้ยผู้ผู้สูงอายุด้วย
อ่า
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเขาอยากเร่งเนี่ยให้ออกเร็วๆเนี่ย
อ่า อยากเรียนเรียนทำให้
อืม
เร็วๆเดี๋ยวยายตายไอ้ขอบคุณ
อยากจะขอบคุณเขาไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวยายตายแล้วก็ไม่ได้รับบัตร
ยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่
ตาย อ่ายังแข็งแรง
ค่ะคุณผู้ชมคะจะได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องคนไทยนะคะคนไทยพลัดถิ่นแต่เดิมและอนาคตเร็วๆอันใกล้นี้เขาจะเป็นคนไทยได้มีสิทธิ์มีเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและเป็นคนไทยโดยกำเนิดนะคะได้มาช่วยพัฒนาประเทศชาติเป็นกำลังสำคัญ ในการดูแลบ้านเมือง และเขาจะได้มีพลังในการที่จะร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ เขาฝากขอบคุณถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ดำเนินการเร่งรัดนะให้พรบนี้นะคะมีความสมบูรณ์แบบให้รวดเร็วที่สุดนะคะ อัญชลีอินทรผลรายงานจากคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
รักไหมเมืองไทย
รักเมืองไทยมากเมืองมีฉันรักเขา ฉันไม่อยากกลับไม่พูดไม่ได้เป็น ฉันไม่รักเมืองมีหรอกก็รักเมืองไทยเมืองไทยก็พูดภาษาเดียวกันว่าไปไหนสบายเออฉันพูดมีไม่เป็นไปไหนเคยไปอ่ะ เอออยู่แต่บ้านฉันเองนั่นเอง รักในหลวงเนี่ยฉัน ฉัน ยกมือไหว้ทุกวันเนี่ยมีลูกถ่ายไว้อ่ะ ฉันสวดมนต์ฉันก็นึกเออ ในหลวงดี ฉันยกมือไหว้ทุกวันเลยฉันสวดมนต์ฉันก็ไหว้ก็มีลูกถ่ายมาให้นู่น หลายลูก